ใกล้จะลงจอ MONOMAX ให้ได้ชมกันแล้วนะคะสำหรับฟางเล่นไฟค่ะ ทีมนักแสดงก็เลยถือโอกาสเดินสายโปรโมทความแซ่บเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนค่ะ แค่เดินสายโปรโมทก็สนุกแล้วนะคะสำหรับทีมนักแสดงซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟจาก Mono Originals ค่ะนำทีมโดยอีเปรี้ยวผัวสิบ มุกพิชานา เสริมทัพด้วยนีนชัชยา วินธนัทนนท์ณนนท์แบงค์จักกริดพามธนดล วายโยพีรวัตรแป้งสหัสยา เนิร์สพิษินี และตอดปนพงศ์ค่ะ งานนี้บอกเลยว่าตลอด สาม วันเต็มเนี่ยได้รับการต้อนรับจากพี่ๆสื่อมวลชนอย่างอบอุ่น โดยกลุ่มนักแสดงก็พร้อมตอกย้ำว่าฟางเล่นไฟ เป็นซีรีส์สุดเข้มข้น ถ่ายทอดตัวละครที่บอกเล่าความเป็นคนที่มีอยู่ในสังคมทุกวันนี้ ให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยได้เข้าใจอย่างเต็มขั้นอีกด้วยค่ะ
สำหรับการโปรโมทซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟนะคะ เป็นไงบ้าง
ก็สนุกมากนะเออสนุกแบบเราได้พูดถึงละครเราเยอะมาก
สนุกเนาะ ใช่สนุกสนาน
ใช่แล้วก็คิดถึงอ่ะคิดถึงทุกคนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆด้วยในกอง
คิดถึงบรรยากาศในกองถ่ายคิดถึงทุกคนเพราะว่าเราถ่ายกันไปเสร็จสักระยะหนึ่งแล้วเนาะกว่าจะได้มาเลิก
ใช่
on air แล้วก็ได้มาโปรโมทเดินสายกัน
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟด้วยนะคะ พวกเราทุกคนทำเต็มที่กันมาก ๆ คือบอกเลยว่าถ้าคุณเนี่ยได้เข้าไปดาวน์โหลด แล้วเข้าไปดูฟางเล่นไฟ คุณจะไม่มีทางที่คุณจะรู้สึกว่าเสียดายเงินแน่นอน